ชนเออ
ระบาย
มันไม่ใช่พูดงานเนี่ยคุณไม่พูดถึงชนชนประทาน
คือทุกคนตั้งใจที่จะมีน้ำเกษตรด้วยอ่ะ มันไม่ได้
คุณจะทำงานเอาเอาเอาน้ำไปนาเกษตรได้อย่างไร
ชลประทานมันเสริมได้นะครับชลประทานเนี่ยเราเสริมกันได้ เราเราต้อง
คุณจะทำยังไง
ว่า เวลานั้นถ้าถ้ามันมีพื้นที่เกษตรเนี่ยเวลานั้นเราก็ต้องศึกษา
ตลอดเส้นแนวเลยตลอดเส้นแนว
เรา ศึกษาอีกทีใช่ไหม
หลังคาก็
อาจารย์ฮะ
ทำนา
อาจารย์ทำไมไม่ศึกษาครั้งเดียวให้มันรู้เรื่องไปเลยละฮะ
คุณมาถาม
ให้ผมถามโทษฮะ
ข้อสอบ
ขนาดนี้ท่านยังบอกว่ามันมหาศาลเลยแล้วงานบางอย่างนี่มันเริ่มจากที่อย่างนี้ก่อนดีไหมครับ
อาจารย์
ขนาดนี้ผลกระทบก็ หนึ่งจุดสี่ ล้านล้านแล้ว
อาจารย์ฮะ
โรงงาน
อาจารย์คิด
แพงเกินไปโรงงานคุณนี่มัน สามจุดห้า แสนล้านเนี่ยนะ
อาจารย์มาถึงวันนี้เนี่ยเราจ่ายภาษีไปกี่ร้อยล้านแล้วคะ
ใช่ครับ
แล้วอาจารย์ตอบคำถามหลักยังไม่ได้ว่าเกษตรจะเอายังไงชลประทานจะเอายังไงอุตสาหกรรมจะเอายังไงทำไมต้องแบ่งน้ำน้ำจะมีพอไหม
เราเสริมข้างหลังตอนหลังได้ใช่ไหม
เกษตรเกษตรมีมีโอกาสใช้น้ำได้อยู่แล้ว
ไอ้คำว่ามีโอกาส
มีโอกาส
คนละเรื่อง
แค่โอกาส
คนละเรื่อง
เออคนละเรื่องนะ
แล้วถ้าถ้ามันเรื่องเดียวกันจะเป็นยังไง
มันต้องให้ชัดครับว่า
คุณแจกน้ำแจกขันน้ำให้เขาตักน้ำใส่นาทีละขันเนี่ยไหมมีโอกาส
แบก
ถึงจะมีโอกาส
อาจารย์ไปหรือเปล่า
เมื่อกี้นี้พูดง่ายๆ คือไอ้คลองนี้มันหลักมันคือต้องการผ่านน้ำลา ถ้าเราจะส่งน้ำชลประทานนะครับค่อยๆฟังนะถ้าจะส่งน้ำชลประทานเนี่ยมันจะต้องมีต้นน้ำต้นทุน
เรา
ซึ่งมาจากเขื่อนภูมิพลขณะนี้ เราไม่คิดอย่างนั้น เพราะว่าเขื่อนภูมิพลใช้กับเจ้าพระยานี่อยู่แล้ว
มา
อ๋อหมายความว่า
อ่าเอาฟังนะฟังนะอ่าชลประทานเป็นรอง แต่พอหน้าฝนเนี่ยถ้าน้ำเยอะเนี่ยมันก็ใช้ได้อยู่แล้วแต่พอหน้าแล้งปุ๊บพอสิ้นฤดูฝนน้ำจะเต็มคลองอยู่แล้วเขาไม่เปิดเข้ามา พอไม่เปิดเข้ามาที่จะใช้ได้ก็คือใช้จากน้ำที่ค้างคลองอยู่สามร้อยยี่สิบล้านลูกบาศก์เมตร
น้ำอยู่ในโอ่ง
หมายถึงว่าน้ำพันสองค้างคลองสามร้อยยี่สิบ อันนี้คือฤดูแล้งสุดหรือว่าฤดูอะไร
ฤดูและไม่ไม่แล้งสุดเลยเพราะว่าทุกสิ้นฤดูฝนจะมีค้างอยู่
อ่าเพราะนั้น
ฤดูฝนน้ำจะเต็มคลองอยู่
ความว่าเต็มคลองคือเท่าไหร่คะ
สามร้อยยี่สิบล้านลูกบาศก์เมตร
ต่อวิเนี่ยนะ
ไม่ไม่ต่อวิเป็น volume
เป็น volume วางไว้เลยเนี่ยนะ
เป็นปริมาณ
รวมถึงรวมถึงน้ำในกระเสียวน้ำในแม่วง
ไม่รวม
นี่มันเยอะกว่าแม่วง
ไม่รวมไม่รวม
สามร้อยยี่สิบล้านลูกบาศก์เมตร
ครับไม่
เยอะกว่าแม่วงอยู่นะครับเนี่ย
เยอะกว่าสิ
สามร้อยยี่สิบมากกว่า
ก็ไม่ต้อง
มากกว่าแม่วงสักแค่ไหนเดียว
มันจะเยอะกว่าหรือน้อยกว่ามัน
สองร้อยห้าสิบเจ็ดเข้าไปแล้วตามตัวเลขของคุณ
ใช่ใช่
คือคือถ้าแม่วงดึงดึงน้ำสแกกังไปปุ๊บไอ้นี่มันจะเหลือเท่าไหร่ถ้าตัดไปสองร้อยห้าสิบ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวเลยสองสองร้อยห้าสิบเนี่ยอ่าสามร้อยเป็นน้ำที่มาจากปิงซึ่งซึ่งจะไหลไปทางนี้คือน้ำหน้าฝนน้ำหน้าฝนของปิง
รู้ไหมสภาพแม่น้ำปิงเนี่ยนะปัจจุบันเนี่ยนะ
เราเรามีประตูขวางแม่น้ำปิงแม่น้ำปิงจะ
ที่ไหน
ที่ขานูฮะมีประตูสองอัน
เออมีคุณมีประตูคุณปรับวอลลุ่ม
เป็นเขื่อนแม่กลองอีกตัวหนึ่ง